คนสวยแบบนี้จะโสดได้ยังไงกันล่ะนะไม่มีทางอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> ดูสิ อักชัดชอบฉันมาก่อนที่ฉันจะแต่งงานกับเขาด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ไปไหนเลย
คุณเป็นคนที่โชคดีมากเลยค่ะ
แต่สามีเธอนี่ยังไงกันนะ เขาทิ้งเมียไว้คนเดียวแบบนี้ได้ยังไง ไม่เป็นไร ฉันจะสั่งสอนเขาเองแล้วกัน
ไม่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 ต้องไปพูดอะไรทั้งนั้นค่ะเขา เขาเลือกไม่ได้นะคะเขาไม่มีทางทิ้งงานได้มันจำเป็น
แล้วอะไรที่มันสำคัญกับครอบครัวบ้างล่ะ รู้ไหมว่าอักชัดไม่ว่างแค่ไหนก็ตาม เมื่อไหร่ที่ทางบ้านมารวมตัวกันเขาไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียวเขาอยู่กับฉันอยู่เสมอเลยล่ะ เธอไปบอกสามีเธอนะ ว่าเขาควรจะให้เวลากับครอบครัวและเธอเยอะๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวอักชัดเนี่ยจะคุยกับเขาให้ก็แล้วกันเราสองคนจะไปเตือนเขาเองนะแบบนั้นน่าจะดีกว่า
ไม่ค่ะไม่เป็นไร
อีกอย่างหนึ่งนะเธอเป็นพี่สาวคนโตของเรวตีนี่นาอักชัดกับฉันมีสิทธิ์จะพูดใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณนะคะอันตรา แต่ฉันขอล่ะไม่ต้องลำบากหรอกค่ะสามีของฉันน่ะเขาเป็นคนดี และถ้าเขาเลือกได้เขาก็คงที่จะมางานด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนกับที่เอเจ อยู่ข้างๆคุณตลอดเวลาไงคะ
โอ้พอแล้วล่ะไม่ต้องพูดมากแล้วนะให้อันตราพัก เอาไว้คุยกันทีหลังก็ได้นะฮะ
เออค่ะ
งั้นเราไปก่อนนะ
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่ง